สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง ตอนนี้เราก็มาถึงตอนจบกันแล้วนะคะ จากความเดิมในตอนที่แล้ว นางเอกได้โกรธพระเอกที่เขาพาหยวนฉิงมาที่บ้าน แถมยังใส่เสื้อที่เธอให้เขาอีก พระเอกของเราก็ตามง้อเธอจนสำเร็จ แถมนางเอกได้มาเจอเพื่อนเก่าที่แอบชอบเธอมาตลอดนั่นก็คือซื่อเฉิน พระเอกและซื่อเฉินก็พยายามแข่งกันเอาใจเธอ แล้วทั้งสองคนก็ชอบกวนโมโหกันและกัน ด้วยความที่พระเอกของเราหล่อและเก่งรอบด้านทำให้หงยู่ที่เป็นคู่แข่งของเขาไม่พอใจ และก็ได้ท้าดวลฟันดาบกับเขา จากนั้นหงยู่ก็ได้แกล้งบาดเจ็บ และก็ได้ใส่ร้ายพระเอกว่าตั้งใจทำเขาทำให้บอร์ดของมหาลัยมีแต่คนต่อว่าพระเอกที่ทำเกินไป นางเอกกับพวกเพื่อนก็ต่างช่วยกันหาความจริง และก็พยายามหาหลักฐานว่าพระเอกไม่ได้ทำ แล้วเรื่องราวในตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อ เราอย่ารอช้าไปรับฟังสปอยกันต่อได้เลย แต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ พวกนางเอกก็ได้มาตามหงยู่ และเขาก็ได้มาดื่มกับพวกเพื่อน เพื่อนของพระเอกก็แกล้งทำเป็นเดินและทำน้ำหกใส่เขา โดยยังท้าต่อยกับหงยู่ด้วย หงยู่ก็ได้เดินตามเขาไป และเขาก็ลืมว่าตัวเองแกล้งทำเป็นเจ็บขา พวกนางเอกก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ได้ ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เจ็บอะไรเลย พอนางเอกกลับมาที่บ้าน เธอก็ได้มาอ้อนพระเอกที่กลับบ้านดึก และก็เอาคลิปให้เขาดู ว่าหงยู่ที่จริงแล้วไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลย เขาก็พูดว่าขอบคุณที่พวกเธอทำเพื่อฉัน แต่ไม่ต้องลงคลิปนี้หรอกนะ ถึงหงยู่จะเป็นคู่แข่งในการสมัครประธานสโมสรนักศึกษา แต่ฉันก็จะใช้ความสามารถของตัวเองเป็นให้ได้ จะไม่ใช้วิธีสกปรกแบบหงยู่ วันต่อมานางเอกก็ได้นัดหงยู่มาคุย และเธอก็ได้เปิดคลิปให้เขาดู เธอก็พูดว่าถ้าพระเอกไม่ขวางฉันเอาไว้ คลิปนี้คงได้หลุดไปแล้ว นายน่ะไม่มีวันเทียบเขาได้เลย ถ้านายยังทำร้ายเขา ฉันก็จะไม่เกรงใจแล้วนะ จากนั้นเธอก็ได้กลับมาวาดรูปบนเสื้อผ้า เพื่อใช้ขายเพื่อการกุศล ทุกคนก็ต่างมาช่วยวาดรูปกันใหญ่ และก็ยกเอาไปขายที่มหาลัย ทุกคนก็ได้ช่วยกันขายเสื้อ โดยซื่อเฉินก็ได้ท้าพระเอกว่าพวกเรามาแข่งกันดีกว่า ว่าใครจะขายได้มากกว่ากัน พอขายเสร็จแล้วเงินทั้งหมดจะให้พระเอกไปบริจาคให้กับนักศึกษาที่ยากจนของมหาลัย ในที่สุดพระเอกของเราก็ได้เป็นประธานสโมสรนักศึกษา ขอบอกตรงนี้เลยว่าเขาหล่อมากๆ วันเวลาก็ได้ผ่านไป พระเอกก็ได้เตรียมของขวัญให้เธอ เขาก็พูดว่าเธอเคยบอกกับเขาว่าอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง เขาก็เลยออกแบบร้านเพื่อให้เธอเปิด แต่นางเอกก็ปฏิเสธ แล้วก็บอกว่าเธอยังเรียนอยู่ เธอขายของในออนไลน์ไปก่อนก็ได้ ตอนนั้นนางเอกก็เผลอทำน้ำหกใส่เขา เขาก็เลยคิดว่าเธอแกล้ง พระเอกก็เลยไปหยิบไวน์แล้วก็เปิดแกล้งเธอกลับคู่นี้เขาหวานกันตลอดเลยนะ น่ารักที่สุดไปเลย บรรยากาศดีแบบนี้ พระเอกของเราก็เข้าไปจูบเธอ จากนั้นนางเอกก็ได้มาปรึกษาเพื่อน ว่าเราควรจะเปิดร้านกันดีไหม ที่พระเอกแนะนำมันก็ดีอยู่ แต่เธออยากสร้างมันด้วยตัวเอง แล้วทั้งสองคนก็มาช่วยกันหาร้านเช่า เพื่อจะลองดูทำเล นางเอกก็ไปดูร้านจริงที่เธอถูกใจ เธอไปดูอยู่หลายร้านแต่ว่าค่าเช่าก็แพงมากๆ จู่ๆรถของเธอก็ได้แบตหมด และอาการโรคกระเพาะของเธอก็ได้กำเริบซื่อเฉินก็ได้มาเจอเธอเข้า เขาก็เห็นท่าทางเธอไม่ค่อยดี เขาจึงพาเธอมานั่งพัก แล้วก็ได้รีบไปเอายามาให้ แถมเขายังรีบทำอาหารให้เธอทาน เธอก็ได้ส่งข้อความให้พระเอกมารับ ระหว่างที่เธอรอเขา ทั้งสองคนก็มาวาดรูปเล่นด้วยกัน พอพระเอกได้มาถึง เขาก็ขอบคุณซื่อเฉินที่ดูแลเธอ ซื่อเฉินก็พูดสวนว่าฉันมีเรื่องจะคุยกับนาย นายน่ะเป็นแฟนของเธอก็ควรจะดูแลเธอให้ดีสิ วันนี้เธอปวดท้อง เกือบจะเป็นลมอยู่ข้างถนน ถ้านายทำได้ไม่ดี ก็เอาสถานะแฟนให้คนอื่นเขาทำแทน เพราะว่าฉันชอบเธอมาก ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วย ถ้านายดูแลเธอไม่ดี ฉันก็จะแย่งเธอมา พอพระเอกกลับมาที่รถ นางเอกก็ถามว่านายโกรธฉันหรอ ขอโทษนะ ตอนนั้นฉันปวดท้อง ซื่อเฉินเขาผ่านมาพอดี เขาก็เลยพาฉันมาพักที่นี่ พระเอกก็พูดสวนว่า ต่อไปอย่าทำให้ตัวเองปวดท้องอีกล่ะ พอมาถึงบ้านเขาก็ได้อุ้มเธอเข้าไปพัก พอตอนเช้าพระเอกก็ได้เอาไอติมกับอาหารสำเร็จรูป เอาออกจากบ้านไปทั้งหมด เพราะเขาไม่อยากให้เธอทาน มันอาจจะทำให้ปวดท้องก็ได้ แถมเขายังดูแลเธออย่างดี ตอนนั้นมีร้านเช่าได้โทรหาเธอ บอกว่าให้เธอเข้ามาดูที่ร้านได้ นางเอกก็ได้รีบไปดูที่จะเช่าร้าน แถมทำเลก็ดีมากๆ ยังไม่พอค่าเช่ายังลดให้เธอครึ่งหนึ่ง ซื่อเฉินก็ได้โทรหาเธอ และก็ชวนให้เธอมางานจัดแสดงวาดภาพของการจบการศึกษาของเขา เธอก็ตอบตกลงและจะพาพระเอกไปด้วย ผู้จัดการก็ได้มาบอกเขาว่านายได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มหาลัยที่นายอยากไป พองานจบการศึกษาเสร็จแล้ว พวกเราก็จะออกเดินทางไปเลย นางเอกก็กลับมาที่บ้าน และเธอก็ทำงานบ้านทุกอย่าง แถมยังอ้อนพระเอกอย่างหนักทั้งโกนหนวดให้และก็ตามใจเขา เธอก็ได้ยื่นสัญญาของร้านที่เธอไปดู เธอก็พูดว่าอยากให้นายช่วยดูให้หน่อย ว่าสัญญาฉบับนี้โกงหรือเปล่า เพราะว่าค่าเช่าถูกมากๆ ความจริงแล้วสัญญาอันนี้พระเอกเป็นคนทำเอง และร้านนั่นก็เป็นของเขา วันนี้ก็เป็นวันจัดแสดงภาพวาดที่จบการศึกษาของซื่อเฉิน นางเอกก็ได้พาพระเอกมาด้วย ตอนนั้นพระเอกก็มีสายเข้าเขาก็เลยไปคุยข้างนอก นางเอกก็ได้เดินดูภาพของซื่อเฉิน เธอก็รู้ทันทีว่าภาพที่เขาวาดเป็นเรื่องราวตอนเด็กของพวกเรา จนเธอมาเห็นภาพใหญ่ที่เขาตั้งใจวาด นั่นก็คือรูปของเธอ ทุกคนก็ต่างชี้ไปที่เธอและมองภาพนั้นกันใหญ่ ซื่อเฉินก็ได้เดินถือช่อดอกไม้มา และเขาก็พูดว่าฉันดีใจที่เธอมาที่นี่ ภาพวาดพวกนี้คือฉันกับเธอ ตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะ ฉันรู้ว่าเธอมองฉันเป็นเพื่อนมาตลอด แต่ฉันอยากให้เธอรู้เอาไว้ ว่าฉันชอบเธอมากๆ ชอบตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว นางเอกก็พูดว่าขอโทษนะ เขาก็พูดสวนว่าไม่เป็นไร ตอนจบแบบนี้ฉันคิดเอาไว้แล้ว เพียงแค่ฉันคิดว่าฉันยังมีหวัง ดังนั้นขอโทษนะที่ทำให้เธอลำบากใจ พระเอกก็ได้พาตัวเธอออกมา เธอก็ได้ขอโทษเขา แล้วก็บอกว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเธอเอง ที่ทำให้เขาต้องมาเห็นเธอกับซื่อเฉินแบบนั้น เขาก็บอกว่าเธอไม่ต้องขอโทษ ฉันเชื่อเธอทุกอย่าง ทุกคนในมหาลัยก็ต่างพูดเรื่องของนางเอกที่ซื่อเฉินสารภาพชอบเธอ พวกหยวนฉิงก็เริ่มสงสัย และก็รู้ว่าคนที่พระเอกคบไม่ใช่เจินห่านตั้งแต่แรก แต่มันคือนางเอกต่างหากแถมยังรู้อีกว่านางเอกปลอมตัว เป็นน้องสาวของตัวเอง ภาพก็ตัดมาที่พวกพระเอกได้มาช่วยนางเอกตกแต่งร้าน พระเอกก็ได้ให้กำลังใจเธอ แล้วก็สวีทกันระหว่างตกแต่ง แถมแม่ของเขาก็ได้มาดูที่ร้าน ด้วยความโป๊ะทำให้นางเอกรู้ความจริงว่าร้านนี้เป็นของเขา พอตอนดึกนางเอกก็ตั้งใจออกแบบเสื้อผ้าอย่างหนักแต่เธอก็ยังออกแบบได้ไม่สำเร็จ พระเอกก็ได้มาให้กำลังใจ แถมยังเอาอาหารมาให้เธอทานด้วย พอนางเอกทานอาหาร พระเอกก็ได้เข้าไปจูบและก็ทานจากปากเธอ เห็นฉากนี้ขอบอกเลยว่าโคตรเขิน พระเอกคือลุกหนักมาก ติ่งก็ได้มาแอบค้นของของเจินฮาน และก็ได้เจอสมุดบันทึกการรักษาของเธอ เธอจึงรีบถ่ายเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นเธอก็รีบมาบอกหยวนฉิง และก็รู้ความจริงทั้งหมดที่นางเอกปลอมตัว หยวนฉิงก็มีแผน โดยให้เจินฮานและนางเอกมาร่วมไลฟ์สดบนเวทีโต้วาที มันเป็นกิจกรรมของมหาลัย ทั้งสองคนก็คิดหาวิธีเพื่อจะไม่ไปร่วม เพราะไม่งั้นต้องมีคนจับได้แน่ๆ เรื่องที่ปลอมตัว วันต่อมานางเอกก็ได้มาร่วมงานคนเดียว พระเอกรู้เรื่องเข้าก็รีบตามหาเธอ หยวนฉิงก็ได้เรียกเธอไปคุย แล้วก็พูดว่าคิดว่าจะไม่มีใครรู้เรื่องของเธอหรอ เรื่องที่เธอทำก่อนหน้านี้ นี่คือประวัติการรักษาของเจินฮาน เขียนไว้ชัดเจนตั้งแต่เปิดเรียน จนถึงสองเดือนนี้ เธอนอนหมดสติอยู่ที่โรงพยาบาล เพราะงั้นคนที่แอบอ้างมาเรียนแทนก็คือเธอไง ฉันจะให้เธอเลือกระหว่างซองขาว ที่เป็นข้อมูลของเจินฮาน ส่วนอีกซองเป็นข้อมูลของพระเอก เธอเลือกหนึ่งในนี้มาก็แล้วกัน และอีกซองฉันจะไปเปิดเผยบนเวที พระเอกก็พูดว่าไม่ต้องเลือกหรอก ฉันจะเป็นคนเลือกเอง เรื่องของเธอก็คือเรื่องของฉัน หลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไร พวกเราก็มาเผชิญหน้าไปด้วยกัน จากนั้นเขาก็พาเธอไปข้างนอก โดยพาไปทำเครื่องปั้นดินเผา ทั้งสองคนก็ช่วยกันทำ โอ้ยคู่นี้น่ารักอีกแล้ว พระเอกก็คือคลั่งรักเธอสุดๆ พอตอนเช้าอธิการบดี ก็ได้เรียกนางเอกและเจินหานให้เข้าไปพบ เพราะมีคนส่งหลักฐานที่พวกเธอปลอมตัว เพื่อมาเรียนแทนกัน ทั้งสองคนก็ได้ขอโทษ และนางเอกก็บอกว่าจะยอมรับการลงโทษทุกอย่าง แต่ว่าน้องสาวกับพระเอกพวกเขาไม่มีความผิด ตอนนั้นพวกพระเอกก็ได้รีบเข้ามา อธิการบดีก็ได้ขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว และก็ได้ต่อว่าเขาอย่างหนัก นางเอกได้ยินแบบนั้นก็ตัดสินใจว่า เธอจะขอห่างจากเขาสักพัก เพราะเธอไม่อยากลากเขาเข้ามาเกี่ยวข้อง และก็โดนทำโทษด้วย พระเอกก็โกรธมากๆ และก็ตะโกนบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยที่พวกเราจะห่างกัน วันต่อมานางเอกก็ได้มาพูดประกาศ และก็ยอมรับกับทุกคนในมหาลัย ว่าเธอปลอมตัวเป็นเจินฮาน และก็เล่าความจริงทั้งหมด เธอจะยอมเป็นคนลาออก และก็ขอให้ยกโทษให้น้องสาวของฉัน รวมไปถึงพระเอกที่เคยช่วยฉันด้วย พอตอนเย็นพระเอกก็ได้รีบมาหาเธอ เธอก็บอกว่าเรื่องระหว่างเราจะไม่เกี่ยวข้องกันอีก ฉันคิดว่าพวกเราเลิกกันเถอะ ถึงนายจะไม่เห็นด้วยก็ไม่มีประโยชน์อะไร พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้และเสียใจอย่างหนักพระเอกกับซื่อเฉินก็ได้วางแผนพาคุณย่าของเธอมาพบอธิการบดียังไม่พออาจารย์ก็ยังมาช่วยพูดให้ว่าขอโอกาสให้นางเอกได้เรียนต่อแถมคนในมหาลัยก็ต่างเข้าใจในสิ่งที่นางเอกกับเจินห่านได้ทำลงไปแถมทุกคนก็ยังให้กำลังใจอาจารย์ก็ได้มาบอกเจินห่านว่าเธอยังเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนและพี่สาวของเธอไม่ต้องลาออกแล้วด้วยเจินห่านก็รีบมาบอกเธอและก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดต้องขอบคุณพระเอกที่เขาหาทางช่วยพี่ทุกทางนางเอกก็รีบตามหาเขาและก็บอกว่าขอบคุณนะแต่พระเอกกลับเลือกที่จะเดินหนีเธอเพราะเธอเป็นคนบอกเลิกเขาเขาก็พูดว่าเธอคิดจะมาก็มาพอเธอคิดจะไปก็ไปเธอไม่เคยเข้าใจถึงการรักใครสักคนไม่ใช่ใช้วิธีหลีกหนีเพื่อช่วยอีกฝ่ายนางเอกก็ให้เพื่อนช่วยวางแผนง้อพระเอกโดยทำยังไงก็ได้ให้เขามาที่นี่แต่ว่าพระเอกก็รู้ทันเขาเลือกที่จะไม่มาหาเธอเธอก็ยังไม่ละความพยายามเธอได้มาหาเขาที่ห้องสมุดและก็ได้เอาอาหารมาให้พอพระเอกเห็นเธอเขาก็เดินหนีเพื่อไม่ให้เธอมาเจอเขานางเอกก็ยังวางแผนเปลี่ยนชุดและก็ได้มายืนรอเขาตอนนั้นพระเอกก็ได้เดินมาเห็นที่เธอจัดแต่งดอกไม้และก็วาดรูปของเราพอเขาได้เห็นเธอเขาก็ค่อยๆเดินไปหาเธอก็พูดว่าฉันคิดมาตลอดตั้งแต่ที่พบนายฉันก็ได้เข้าใจว่านายคือโชคทั้งหมดของฉันเพราะฉันเป็นคนขี้ขลาดและเอาแต่หนีในเมื่อเราตัดสินใจจะคบกันไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรฉันจะไม่ยอมปล่อยมือนายไปอีกพอพระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็หายโกรธและทั้งสองคนก็เข้าไปจูบกันในที่สุดพระเอกก็หายงอนเธอแล้วแล้วหนังก็จบแบบมีความสุขขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะหวังว่าเรื่องนี้จะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนแล้วเรื่องต่อไปไอจะมาสปอยเรื่องอะไรมารอรับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย